ดูประตูบานนี้สิคะ ลวดลายสวยงามมาก เขาบอกว่านะคะเป็นการแกะสลักของช่างฝีมือสมัยอยุธยานู่นเลยทีเดียวค่ะ เข้าไปถึงโรงเผาถ่านก็เจอพี่ๆเขากำลังก่ออิฐพอดีค่ะ อิฐที่พี่เขาก่อก็คืออิฐแดงหรืออิฐมอญค่ะ ก่อขึ้นเพื่อเตรียมตัวเผาถ่าน ยังไงกันล่ะคะถ่านโกงกางบ้านเราโกอินเตอร์กันเลยล่ะค่ะ ระหว่างนั้นเมย์ก็ได้สังเกตเห็นรอยบนขอบปากโพล่ซึ่งคุณธนูได้ให้คำตอบว่าน่าจะเป็นหูของโพล่ค่ะ
ที่มันมีคำอยู่คำเคยได้ยินไหมคำว่าตกฟากนั่นคือเวลาที่เราออกมาแล้วสัมผัสกับตัวนี้
ตกฟาก ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า ลีน แองจี้ ฟลาเทโล
ฮิวเบอร์ออปติก ฟิล์มกันร้อนจากประเทศเยอรมัน
วันนี้ Travel Choice ยังคงอยู่ที่หมู่บ้านเขายี่สารกันค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะ เมย์ได้มีโอกาสไปเรียนรู้การทำถ่านไม้กงกลาง ที่ถือเป็นอาชีพเลี้ยงชาวบ้านเขายี่สารมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เขายี่สาร ได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมของชาวเขายี่สาร ก็ทำให้เมย์ได้รู้ค่ะว่า เขายี่สารถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หรือเชิงวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะได้ทั้งความรู้ได้สัมผัสและได้เห็นของจริงค่ะ
นี่คือ ไอ คิว หก สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันเพียบที่มีกระจก Dragon Tail ช่วยกันรอยขูดขีด เราจะทดสอบด้วย เมน เห็นไหมครับ ไม่มีรอย แถมแรงและเร็วขึ้นด้วยแรมหนึ่งกิก และยังมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล เทคโนโลยี บี เอส ไอ แม้แสงน้อย ก็ยังถ่ายสวย สมาร์ทโฟน ไอ คิว หก
ร่วมเดินทางไปกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่ง เห็นเมย์ทานเยอะขนาดนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เมย์มีตัวช่วยค่ะ แอดเซิร์ตตัวช่วยที่ดูแลรูปร่างเมย์ทำให้รู้สึกมั่นใจและ fit and firm มากขึ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอดเซิร์ต เรายังเดินตามรอยประวัติศาสตร์ไปจนถึงหมู่บ้านเขายี่สารค่ะ ได้เห็นทั้งความเป็นอยู่และพูดคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ยังคงดำรงวิถีชีวิตในชุมชนเขายี่สารภูเขาแห่งเดียวของสมุทรสงครามแห่งนี้ ว่ายังเป็นชุมชนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย โดยยึดอาชีพการเผาถ่าน และการทำบ่อกุ้งเป็นหลัก เดินเข้าไปในชุมชนเรื่อยๆ เมย์ก็ไปสะดุดตากับเจ้ากระป๋องเหล่านี้ค่ะ วางเรียงรายกันอยู่หลายใบ ก็เลยเข้าไปถามเจ้าของบ้าน อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะ เนี่ยค่ะ
อ๋อกระป๋องดักปู
ดักปู อันนี้คือกระป๋องดักปูแสมค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง อืมเป็นความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย เจ้ากระป๋องเหล่านี้ชาวบ้านเขาเอาไว้จับปูแสมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับปูแสมของชาวยี่สารกันค่ะ อันนี้ต้องใช้หนังยางรัดก่อนเหรอคะ อ๋อ แล้วส่วนมากไปดักกันที่ไหนอะคะ
ทำป้า
ตามป่า
ก็มีเหยื่อเหยื่อไทยกระป๋องในเนี่ย
อ๋อ มีเหยื่ออยู่ในกระป๋อง
มีบึกมีบึกเกลียว
หมึก
เออ
ใช้หมึกเกี่ยว
ปลาไอ้ปมเข้าไปก็ดีเงี้ย
อ๋อ ปิดเราะเลย อ๋อ พอมันขึ้นมาปุ๊บ
เนี่ยเข้ามาประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
เข้ามา
เนี่ยผมเข้ามาในท่านเนี้ยมันเข้าแล้วนะลงเข้ามันเข้าอย่างเงี้ย
อ่า
เรียบร้อย
เสร็จเลย
เออ
และนี่ก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวยี่สารนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ หาดูได้ยากแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวหนูจะลองดีดดู แล้วก็ ไงอ่ะ อ่า หากใครไปเขายี่สารและอยากจับปูแสมก็ลองยืมกระป๋องพวกนี้ไปลองจับกันตามชายเลนดูนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆค่ะ นอกจากจะได้เห็นความเป็นอยู่ของชาวเขายี่สารแล้ว วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆโรงเรียนวัดเขายี่สาร เมื่อเข้าไปถึงน้องๆก็สวัสดีต้อนรับหน้าตาสดใส น่ารัก มารยาทงามกันทุกคนเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์ได้มีโอกาสพบกับคุณครูปาริชาตินวลิม ซึ่งเป็นคุณครูประจำโรงเรียนวัดเขายี่สาร ก็ได้พูดคุยและสอบถามคุณครูถึงผ้าย้อมสีธรรมชาติของเขายี่สาร ซึ่งเคยเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่นี่ คุณครูก็ได้ให้ข้อมูลว่าความนิยมของผ้าย้อมสีน้อยลง ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำกันแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีการสอนให้กับน้องๆอยู่บ้างนานๆครั้ง ตอนนี้ทางโรงเรียนจึงหันมาสอนเด็กๆทำหุ่นสายกันค่ะ โดยจุดเริ่มต้นจากการที่คุณครูได้ไปอบรม โครงการลดละเลิกของสสส โดยการเอาหุ่นสายมาเป็นสื่อ โดยหุ่นแต่ละตัวน้องๆก็จะเป็นคนคิดแต่งตัวกันเอง แถมเขียนบทร้องเล่นเต้นแสดงกันเองอีกด้วยค่ะ โดยการแสดงหุ่นสายดังกล่าวนะคะ จะสอดแทรกความรู้เข้าไปในแต่ละเรื่อง ความรู้ก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างตัวของพยาบาลก็จะเป็นหุ่นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านม วัยรุ่นจี๊ดจ๊าดก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โกงกางจิกกิ้วจิกกิ้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องป่าโกงกาง รวมไปถึงหุ่นอาเซียนค่ะ คุณครูบอกว่ากำลังจะเขียนบทแสดงถึงชาติอาเซียนเพื่อนบ้าน ที่จะเปิดขึ้นและรวมตัวกันทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมในอีกสองปีข้างหน้า ว่าแล้วเมย์ก็เลยขอน้องๆสอนเล่นหุ่นสายกันซะหน่อย แต่ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ น้องๆบอกว่าฝึกกันตั้งเป็นเดือนกว่าจะเชิดหุ่นกันได้ เพราะหุ่นแต่ละตัวมีสายทั้งหมดเก้าสายเลยล่ะค่ะ อิริยาบถต่างๆของหุ่นก็แล้วแต่เราจะบังคับท่าทาง อย่างที่น้องๆแสดงให้ดูก็เป็นท่าดีใจ อาย สวัสดี นี่ก็คืออาการดีใจ แล้วสวัสดีพร้อมกันได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ ว่าแล้วเราก็มาขยับยักย้ายกำนังสไตล์กันซะหน่อยค่ะ เต้นสาวเวียดนามถึงกับขาอ่อนเลยค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따스
เหนื่อยแล้วค่ะ
인 간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이
พักก่อนนะคะ รบกวนเวลาคุณครูปาริชาติและน้องๆพอสมควรแล้วค่ะ เมย์ก็เลยขออนุญาตออกมาก่อน เพราะน้องๆมีงานแสดงหุ่นสายที่สาธารณสุขจังหวัดกันต่อ Travel Choice ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ เสนอทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว บนเส้นทางยี่สาร บางตะบูน บ้านแหลม หาดเจ้าสำราญ พาคุณไปสัมผัสกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอยุธยา ที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมชนบ้านเขายี่สาร ภูเขาแห่งเดียวของจังหวัดสมุทรสงคราม พบกับความน่าทึ่งของผืนนาเกลือสีขาวสุดลูกหูลูกตา บนถนนแห่งการเรียนรู้ในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี พร้อมกับล่องเรือออกไปสัมผัสทรายเม็ดแรกของอ่าวไทย บนชายหาดแหลมผักเบี้ย แล้วเลยไปรื้อฟื้นภาพบรรยากาศเก่าๆของหาดเจ้าสำราญ ที่ใครๆหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ครั้งหนึ่งที่นี่ก็เคยมีทางรถไฟเข้ามาถึง ติดตามชมกันให้ได้นะคะ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยว ที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงครึ่ง เอเนจีโกคอลลาเจน นี่ค่ะที่เมย์ดื่มก่อนนอน นวัตกรรมใหม่จากฝรั่งเศสสำหรับผิวหน้าและรูปร่าง สามคุณค่าในหนึ่งเดียว แม้จุดหมายคือบ้านเขายี่สาร หมู่บ้านแห่งการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แต่ระหว่างการเดินทาง เมย์ก็ได้พบเจอเรื่องราวที่ทรงคุณค่าแก่ความทรงจำจริงๆค่ะ สำหรับเส้นทางบางตะบูนไปเขายี่สาร เราสังเกตได้จากบ้านสีครีมหลังใหญ่ แต่เส้นทางรอยต่อจากสมุทรสงครามไปบ้านแหลมเพชรบุรี เราสังเกตได้จากป้ายบอกทางตรงนี้ค่ะ สมุทรสงคราม เพชรบุรี อยู่เพชรบุรีแล้วค่ะ เอาล่ะ แหล่งข้อมูลบนโลกไซเบอร์นะคะ บอกไว้ว่าเส้นทางนี้ค่ะ เป็นเส้นทางที่น่าสนใจที่ต่อเนื่องมาจากบ้านเขายี่สาร ตั้งแต่สมัยอยุธยา ในยุคที่กรุงศรีอยุธยารุ่งเรือง มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยมีเมืองเพชรเป็นเมืองท่า ทำให้เพชรบุรีมีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นมากขึ้น วัดก็เลยมีมากขึ้นค่ะ ถ้าเราลองค้นคำว่าวัดอำเภอบ้านแหลม จะปรากฏชื่อวัดต่างๆไม่น้อยกว่าสิบวัดค่ะ สิ่งนี้คือดัชนีชี้วัดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนไทยได้อย่างชัดเจน และบริเวณนี้ค่ะ มีวัดหนึ่งที่เขาเล่าลือกันว่ามีจระเข้ชุกชุม วัดคุ้งตำหนัก ตำบลคุ้งตำหนัก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ที่มีชื่อเกี่ยวกับวังน้ำวนที่หลายคนร่ำลือกันว่าเป็นถิ่นฐานของจระเข้ชุกชุม เล่ากันว่าในสมัยอยุธยาตอนปลาย บริเวณนี้เคยมีพลับพลาหรือตำหนักพระเจ้าเสือ ซึ่งพระองค์เสด็จมาประทับทรงเบ็ด เล่าต่อกันอีกนะคะว่าบริเวณดังกล่าวมีปลาชุกชุมมากเหมือนบันทึกของท่านสุนทรภู่เมื่อครั้งนั่งเรือผ่านบางตะบูนได้เขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า
ถึงที่วังตั้งประทับรับเสด็จ มาทรงเบ็ดปลากระโห้ไม่สังหาร ให้ปล่อยไปในทะเลเอาเพดาน แต่โบราณเรียกว่าองค์พระทรงปลา
เรามีข้อมูลเรื่องเล่าที่เขาว่ากันมาเยอะค่ะแต่เราต้องหาคำตอบจากสิ่งที่ยังคงหลงเหลือกันอยู่ดีกว่าค่ะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะบ้างก็บอกว่าเป็นตำหนักพระเจ้าเสือ บางข้อมูลก็ชี้ชัดว่าเป็นพระอุโบสถเดิมนะคะจะสังเกตได้จากมีช่อฟ้าใบระกา และก็นี่ค่ะใบเสมา แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะสภาพนะคะก็ดูทรุดโทรมและขาดการดูแลรักษาค่ะ แต่ถ้าหากสถาปัตยกรรมนี้นะคะเป็นตำหนักของพระเจ้าเสือในมุมมองของเมย์นะคะทำให้เมย์นึกเปรียบเทียบกับตำหนักพระเจ้าเสืออีกแห่งหนึ่งค่ะ วัดคุ้งตำหนักนอกจากจะเป็นวัดที่พระเจ้าเสือเสด็จพระราชดำเนินมาประทับทรงเบ็ดแล้วนะคะที่วัดนี้ในอดีตค่ะยังขึ้นชื่อในเรื่องของวังน้ำวนและจระเข้ชุกชุมมากค่ะปัจจุบันน่าจะไม่มีแล้วค่ะกลายเป็นคุ้งน้ำที่สงบเงียบไปแล้วล่ะค่ะ ที่วัดแห่งนี้นะคะยังถือได้ว่าเป็นวัดที่รวมชาวไทยเชื้อสายมอญที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากในเพชรบุรีอีกด้วยค่ะส่วนที่อพยพเข้ามานั้นนะคะมีสาเหตุมาจากการทำศึกสงครามที่เกิดจากการเกณฑ์ผู้คนมาใช้แรงงานและพัฒนาประเทศ เมื่อเวลาผ่านพ้นไป ความรักในถิ่นที่อยู่ทำให้ชาวมอญไม่ย้ายถิ่นไปไหน ในเพชรบุรีนี้นะคะ มีชาวไทยเชื้อสายมอญอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ได้แก่ชุมชนวัดคุ้งตำหนักแห่งนี้ละค่ะ
มาถึงชุมชนมอญทั้งทีค่ะ ก็ต้องให้คนมอญแท้ๆสอนภาษามอญกันหน่อยละค่ะ อย่างสวัสดีภาษามอญพูดว่าอะไรคะ
บังเออเราครับ
บังเออระอาวอย่างนี้เหรอ แล้วสบายดีนะคะ สบายดีไหมครับ
มังที่มือครับ
มังจิเมยถูกปะพี่พูดถูกปะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ส่วนคำว่าพี่คนสวย น้องก็สอนว่า
บอเจมอ
บอเจมอบอเจมอแปลว่าพี่คนสวยค่ะ
ตามนั้นล่ะค่ะ น้องจาคีเรียนอยู่ที่วัดปากคลอง อายุ แปด ขวบแล้วค่ะ เมย์เลยให้น้องลองพูดว่า สวัสดีครับ ที่นี่วัดคุ้งตำหนักครับ น้องก็พูดได้อย่างคล่องไม่มีเขินอายเลยค่ะ
บังเออเราในนวัดคงตำนานเรา
นี่อะค่ะก็คือภาษามอญแท้ๆจากคนมอญแท้ๆที่ชุมชนวัดคุ้งตำหนักเนี่ยแหละค่ะ
ใครที่ไปวัดคุ้งตำหนักนะคะ มีโอกาสได้เจอน้องจาคี ก็อย่าลืมทักทายเป็นภาษามอญกันนะคะ
เมย์เดินทางตามรอยประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนถึงที่นี่ค่ะ วัดในกลาง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุมานานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี เป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมารดา ซึ่งเป็นคนบ้านแหลมแห่งนี้ค่ะ สถาปัตยกรรมเด่นของวัดในกลางนะคะ ก็คือศาลาการเปลี่ยนหลังนี้ค่ะ ซึ่งศาลาการเปลี่ยนหลังนี้นะคะ สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังค่ะ และได้รับการบูรณะโดยการถอดชิ้นส่วนเดิมมาซ่อมแซม และประกอบขึ้นมาใหม่ตามแบบเดิม สันนิษฐานว่านะคะ แต่เดิมค่ะ เป็นพระที่นั่งที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระเจ้าท้ายสระซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อถอนจากอยุธยามาปลูกสร้างที่วัดในกลางแห่งนี้ค่ะ การก่อสร้างศาลาการเปรียญหลังนี้นะคะใช้วิธีการสร้างแบบโบราณค่ะใช้ลูกสลักเป็นเดือยในการยึดไม้บางส่วนก็ใช้ตะปูจีนเสาของศาลาการเปรียญมีแปดเหลี่ยมมีคันทวยแกะสลักสวยงามเป็นรูปนาคครองรับชายคาซึ่งคันทวยหัวหน้าของศาลาการเปรียญวัดในกลางนั้นนะคะเป็นที่ยอมรับกันค่ะว่ามีรูปแบบและลวดลายการแกะสลักที่อ่อนช้อยงดงามและวิจิตรบรรจงมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองวัดต่างๆที่จะบูรณะหรือสร้างศาสนสถานใหม่มักจะนำรูปแบบของคันทวยของศาลาการเปรียญวัดในกลางไปเป็นแม่แบบค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเรื่องเล่าค่ะแล้วมักจะซ่อนอยู่เพียงแค่เราสังเกตเราก็จะเห็นค่ะ และก็นี่ค่ะภาพจิตรกรรมประดับแผงไม้คอสอง ภาพเหล่านี้นะคะเป็นภาพเขียนพระอดีตของพระพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์และพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระอนาคตของพระพุทธเจ้ามีทั้งหมด สามสิบสี่ ตอนค่ะ ชุดแรกเขียนภาพพระอดีตพระพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ค่ะ ส่วนชุดที่สองนะคะ เขียนภาพพระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพระอนาคตของพระพุทธเจ้า สิบ พระองค์ค่ะ อย่างภาพนี้ค่ะ เป็นภาพที่พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นพระเจ้าเขมะในสมัยพระกุกสินทพุทธเจ้า ในสมัยพระกุกสินทะ พระโพธิสัตว์เสวยชาติเป็นกษัตริย์ ทรงมีพระนามว่าเขมะได้ถวายทานเป็นจำนวนมาก ครั้งนั้นพระกุกสินทะพุทธเจ้าได้ตรัสพยากรณ์ว่ากษัตริย์เขมะจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ค่ะ
นี่คือ ไอ คิว หก สมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันเพียบที่มีกระจก Dragon Tail ช่วยกันรอยขูดขีด เราจะทดสอบด้วย เมน เห็นไหมครับ ไม่มีรอย แถมแรงและเร็วขึ้นด้วยแรมหนึ่งกิก และยังมีกล้อง สิบสอง ล้านพิกเซล เทคโนโลยี บี เอส ไอ แม้แสงน้อย ก็ยังถ่ายสวย สมาร์ทโฟน ไอ คิว หก
iMobile I Q, intelligence of change.
ทุกเรื่องล้วนมีอดีตและปัจจุบันค่ะ มีพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องถึงพระอาทิตย์ตก แต่เส้นทางนี้ยังไม่จบนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้กับเส้นทางแห่งการเรียนรู้บนถนนสายนี้กันค่ะ
ทุกเส้นทางมีเรื่องเล่าจริงๆค่ะ จากเดิมเราแค่พุ่งเป้าแค่หมู่บ้านเขายี่สาร แต่แล้วเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราว วิถีชีวิต วัฒนธรรมที่สวยงามและทรงคุณค่ามากกว่านั้น กับมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงดำเนินชีวิตอันสงบเรียบง่าย ครั้งหน้าเราจะมาตามกันต่อกับ Travel Choice อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการท่องเที่ยวที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตคุณ